เอามึงเอาไปเหยียดอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อ่ะ อ่ะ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 เออเออเออ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังขับซาเล้งนะคะ
เออ
กับคุณอาคนสวยค่ะ
เออสบายดีพี่น้อง
สองอาลานค่ะพระขาวพระนามคือเก่าคือเดิม ไว้ แซงไปทำไมอีนายนี่ก็ได้
อืม
แซงไปเฮ็ดหยังอี
อืม
จะเบิ่งด้านหน้าเบิ่ง
เออ
<laughs> จับโทรศัพท์ให้หนูนี่
เออเจ้าโทรศัพท์ให้มันแน่วะ
<laughs> เนาะยายเนาะไม่อยากแซงกับจับโทรศัพท์ให้นี่
เออ
สองอาลานพี่น้องเอ้ยพูด
แก้วกำลังยุ่งยั่วพี่น้องเอ้ยตอนนี้
อ๊ะ
จ้าโอ๊ย บอก ไปกินกระโดดแท้
กินหยัง ฮะ
ค่อยๆเอื้อยค่อยๆถั่วแจ่วมันกำลังยุ่งยั่วยุ่งยั่ว
ยังหลอกกลางน่ะเพลงมาหลอก
เออถั่วแจ่วมันกำลังยุ่งยั่วยุ่งยั่วอยู่
ว้าย
เอากูตาย
ยายตายบัดนี้
ตายเอื้อยตาย
ตายตายค่ะ
หัวกู
อ้าคอยแน่คอยแน่ <laughs> บ้านป่าฮัด ประดับแต่ว่าไอ้คนเอ้ยว่ามีรถใหญ่กันเนาะมันก็เข้ากลางทางแน่ เนี่ยเบิดเลยอาหาร
เป็นวันประหารเบิด
<laughs> อย่าพึ่งมาอีกเด้อคันหนึ่งอย่าเผาเด้อ
มาบ้าบ่บุญยังบ่ทันได้วิทย์อยู่ฝุ่นนั่น ฝุ่นน่ะสามเฮาไปกลางคืน
มันสงัดถึงเนาะโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหัวใจให้ยุ่งยั่วอยู่ เออเออเอ้ยเลยถวยเลยเอื้อย
กี่พูดนะ
เสียงรถมาเสียงเกียร์เด้อไอ้เนี่ย
ยังบ่มีลมเนาะวางนี่นะ
มัน
เว้นวันพฤหัสเปิดพี่น้อง
งานนี้มันบ่มีลม
น้องพ่อก็อย่าว่าสั้นว่าซี่เด้อข้าน้อยเอ้ย คือบ่เฮ็ดทางดำให้มันได้สนบ้านอันนี้เนาะ
อ้าว มึงก็เอาหัวรวยๆตีมีแต่ทางดำก็ได้
มีผู้ใดเอานี่ติ
มึงก็หาจับเอาโลดผู้ได้รวยมึงก็จับเอาโลด
โอ้ยคันได้ปานนั้นน่ะเททางดำเบิดแล้วบัดประเทศแล้วนี่ คันได้รวยปานนั้นนะ
ถ้ามึงเสียผู้ใดมึงก็ถามซะก่อนว่าเจ้ารวยบ่ทางบ้านข่อยบ่ดี
คันผัวตอบว่าทางบ้านก็แห้งก็คุ้มหลายเดี๋ยวได้สยาง <laughs> เจ้าแนวสิว่าได้เนาะ เข้าประตูได้ปะ เอาประตูนี่บ่ได้ปะ
เราต้องได้กับเขา ใส่ที่น้ำไปก่อน
ใหญ่เขาใครบ่ อาผู้ใหญ่กว่าข้าราชการ
ลบยุก เขาตัวนี้
คือบ่เขานี่โลก
ข่าวนี่แหละย้ายใครให้แน่
อ๋อมันอยู่ได้อยู่บ่คุณถามก่อน
อยู่ให้แน่พ่อใหญ่ เออ
หัวแจ้วมันกำลังยุ่งยวกนี่
แหละพี่น้องเอ้ยครับซาเล้งเข้ามากระดาษยากซ่าเด้ เพื่อจะได้บุญนี่โอ้ยเป็นของง่ายเด้อค่ะ
แม่
ขี้ฝุ่นเต็มหัวว่าสั่น หลวงพ่อสันขี้ดินเบิด เพื่อลงมาฮอดวัดนั้นหลวงพ่อสันขี้ดินเบิดแล้ว
มาได้ก็
เพื่อลงมาฮอดวัดนั้นยะพ่อสันขี้ดินเบิดแล้ว
สารขี้ดิน อีเนา
ใจแล้ว
หักดูจะชูอลีรอแล้วค่ะ
อันปาดอะไรแล้ววังหนึ่งนี่
เออมันขาวแขวก็เป็นขี้ดินน่ะผู้แจวกับเพื่อนสู้บันแก้วจ้ะ
ไปลงนี่ <laughs> ลงมาฮอดวัดก็มานั่งท่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้เวลาจักโมงแล้ววะ
ขึ้นหมดแล้ว
ใส่โมงผิดบ่ <laughs> 7:10
ไปทุบยาวอยู่ไปทุบ
กินกล้วยกินอยู่กล้วยนะป้านี่ลูก เอาไหมเห็นได้เอา
เอาให้ได้ไหม
กิน
โอ้ย
เอาบ่ได้เอาได้มันเกลียดไงยังวะ
มึงแหละ อันนี้กับผู้ชายมั้ย
มาให้ออยมา
แต่ถ้าน้ำพอก
มาให้ออยมา ออยมาให้ออยหน่อย
ยับเขาเอี้ยก็ยับเขาให้อ้ายับเขานี่
นาน ถ้าเป็นของเพิ่นแล้วบ่ให้ได้บัดนี้นะ
ฮะ
เออเสี่ยงโลด
อันเป็นของมันแล้วได้ ที่คือยัง
โอ้บัดนี้บ่ซื้อน้ำตัวนี้
ยายคือหนาวแท้ <laughs> เป็นนำยายแหล่แล้วบ่พาใส่นี่ <laughs> หนาวบ่ บ่มีลมพัด เบิ่งแน่นี่โล่ง หากะโล่ง
พร้อมด้วยครอบครัว
ถ้าคุณอาสองคุณอาลงมา ยังบ่ลงมา
ผู้ชายอยู่ไหน อยู่เฮือน
และผู้ที่สองนี่ก็คือ
แกแหละ
นางคำไข พร้อมด้วยครอบครัว เฮ้ย นั่งกินข้าวอยู่เมื่อคืนนี่ ตั้งแต่เองเฮ็ดกินอยู่พุ้นนะ หมอเฮ็ดอยู่
ไผ
บ่ไก่
กันเอา
บ่ได้ซื้อน้ำ มากินข้าวแล้วพอเบิ่งเฮ้ย
เอาเฮ้ย
มากินข้าวแล้วพอเบิ่งแล้วมาพอพักเลี้ยงกันอยู่ ไปขี่โอชิชาโฮมคามเด้ ตรงนั้นมันมีไก่นอน
<laughs> ต่อยอดก่อนพี่น้องเอ้ย
ใส่เลยบ่
ใส่เลยโลด
เผาก่อน เผาก่อน
ใส่เลยโลด
จักก็ดีใจคือว่า
คนก็ยังบ่หลายปานใดเนาะ ลงมา ก็หลายเติบอยู่นะ ขันหนูยายขันน้อยนะ ติบข้าว
มา เข้ามานะ
นั่นแหละลูกเจ้าจังบ่ผัวนำหมู่จักเทื่อนั่น
ตีนผมมันลามเกี้ยง บ่ล่ะ ตีนผมมันลามเกี้ยง ตีนสินกระซ่างมัน
ตีนสิ้นให้ฮื้อขึ้น <laughs> ฮื้อขึ้น อยู่วัดก็ได้ <laughs> เอื้อยก็
<laughs>
ตีนสิ้นไปฮื้อขึ้น ฮื้อขึ้นนะได้
ติ้งลูกมันไม่ใหญ่ซื้อนั่นดิ อันไปเขารักษามันก็ได้
คุณอากำลังเตรียมต่อยอดนะคะ
ข่อย
ได้ ลงมาใส่บาตรวันศีลดับ หรือว่าวันเบิดสิ้นเดือนนั่นเองเนาะ วันสิ้นเดือน
ของข่อยนะ
แม่นบ่ยาย มื้อสิ้นเดือนบ่มื้อนี้
มื้อลาบ
มื้อลาบ ใส่บาตร บ่มี 20 พัน มีแต่ใบ 50
ใบ 10 พัน
ใบ 10 พันมีใบเดียวนี่
สองใบ
มันบ่ฮอด บ่มีเงินเนาะ ฮอดขนาดนั้น เฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้
ยืมเงิน เพิ่นย้านเฮาได้บุญหลาย เพิ่นยืมเงินเอา
มีแต่เงินโอนเดี๋ยวนี้นะ <laughs> บ่มีเงินสด
ใส่แล้วไม่ใส่เลยดิ สามใบ
<coughs>
ขึ้นดอกเด้อ 3,000
ขึ้นดอก บัดไปห้านก็ไปเซ็นเอาเลย เฮ้ย <laughs> เธอจ่ายผ่าน
บ่ ลูกมันไปหานะ กลัวหันอี
<laughs>
คือมันมา 10,000 จับขนมห่อใหญ่บ่เอา แม่มวยสิให้ เรียบร้อย
ใส่เลยดิ
รู้สึกหนาวๆ เพราะบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา <laughs> เชื่อมันสิบ่หนาวอยู่ เพิ่นบ่ได้หนาวเนาะ บัดใส่เพิ่นว่าฮ้อนๆ แขนยาวก็ได้ ตัวบ่ใหญ่หนึ่ง แล้วบ่ใส่เพราะว่าหนาว ตอนนี้เฮารอหยังวะ หือ ตอนนี้รออะไร หือ มาเบิดแล้วติ
เพิ่นน่ะบ่หลิ้นนะ ไผหลิ้นรถนะ
พี่น้องเห็นบ่ คนอีจอยมาเฝ้านั่นน่ะนะ เสื้อขาวนั่นแหละค่ะ นั่นน่ะ นี่นั่น คนนั้นแหละ อีจอยมาเฝ้าทุกมื้อทุกมื้อ โอ้ ยังหลายคนอยู่เด้อ ลงมานำหลัง ย่างลงมาก็มี มาอ้อยกินได้ไหม อ้อยกินได้ โอ้ย ขยะนะ เอามาเฮ็ดหยัง
มีแต่เบิดเลย
โอ้
เอง
ยังได้สองตัว
ทีมงานตามหลาย
เบิ่งมันเลือกบ่
บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้อง อยู่วัดเนาะ คนก็หลายอยู่ ลงมา อากาศก็คือหนาวใช่ปะ ดูว่าหนูบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะหนาวบ่ เรามาทำบุญใส่บาตรวันสุดท้ายของเดือนนะคะ มื้ออื่นก็เป็นออกใหม่ 1 ค่ำ เดือน 2 เดือนยี่ เดือนเจียง เดือนยี่ เดือนหยัง เดือน 2 นั่นแหละ เดือนนี้ก็เดือนอ้ายเนาะ เดือนยี่ ลงมาทำบุญ ทำบุญใส่บาตรค่ะ อันนี้นะลงมากิน อันนี้นะบ่ลงมาใส่บาตร อันนี้นะมากินอย่างเดียว อันนี้นะ ยังลงมาบ่เบิด ก็ยังบ่ทันเข้าสู่พิธีดอกพี่น้อง ก็สิเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องเนาะ คุณอาก็ลงมาครบหมดแล้วนะคะ รอแต่ใส่บาตร ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ